ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับลาเนสในรายการนิสสันเนสนิสสันโนตเออ ทางช่องเจอรี่และร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้จะมาโชว์อีกหนึ่งประโยชน์นะครับของ AVM หรือว่า Around View Monitor นะครับ หรือกล้องมองรอบคันนะเพื่อเช็คว่าเราเนี่ยจอดรถตรงซองหรือเปล่า ตรงช่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เราจะเปิดก่อนเพื่อให้มันตรงไปเลย หรือว่าจะเปิดเพื่อเช็คหลังจากจอดแล้วก็ได้นะ แล้วแต่เรานะครับอ่ะสมมุติว่าอันเนี้ยเน็ตจอดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่า นะครับ เราก็เปิดดู ตึงอ่าก็ดูตรงนี้ใช่ไหมดูว่ารถเรามันอยู่ตรงกลางไหมอะไรเงี้ยนะ หรือจะเปิดก่อนจอดก็ได้นะครับ อ่า เปิดก่อนจอดเนี่ย เดี๋ยวนะ แกล้งทำเป็นเหมือนเข้ามาใหม่ เพิ่งมาถึง อ่า ถ้าสมมติเราถอยจอดนะครับ มันก็จะเปิดกล้องขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะ อันนี้บอกสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้เป็นแฟนของ นิสสันโน๊ต อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ถอยเข้าไปใช่ป่ะตึ๊ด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  อ่าก็จะมีภาพแบบสองมุมมองเลยนะ อันทางซ้ายก็คือมุมมองแบบ จากอวกาศนะครับ อากาศก็พอ <laughs> แล้วก็อันขวาคือแบบมุมมองจากกล้องมองหลังอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะโอเค นอกจากนั้นเนี่ย อันนี้เคยพูดไปแล้ว ยังสามารถที่จะเช็คพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ ว่ามันมันตรงหรือยังอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าไม่รู้เป็นความเชื่อที่ผิดหรือถูกเนาะ แต่เขาเคยบอกว่าก่อนดับเครื่องอ่ะ หลังจากที่จอดรถเสร็จอ่ะ ให้ตั้งพวงมาลัยให้อยู่ในระดับตรงอะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าเอาจริงๆอ่ะก็ไม่ตรงนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้แบบเบียดเบียนช่องอื่นก็พอแล้วนะ อ่ะโอเคครับ ไปแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ